มรรคธรรมะที่ควรเจริญ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ซึ่งสรุปลงในหัวข้อมรรคธรรมะที่ควรเจริญของอริยสัจสี่นั้นมีหลายหัวข้อด้วยกัน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ เราจะพูดถึง มรรคมีองค์ 8 มรรคมีองค์ 8 หรือเรียกสั้นๆว่ามรรค 8 หมายถึงทางปฏิบัติ หรือข้อปฏิบัติที่มีองค์ประกอบ 8 ประการ ได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ คือ ความเห็นชอบหรือความเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เช่น เห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เห็นว่าพ่อแม่มีบุญคุณต่อเรา 2. สัมมาสังกัปปะ คือ ความคิดชอบ ได้แก่ คิดไม่อยากได้ของผู้อื่น คิดจะไม่อาฆาตพยาบาทคนอื่น และคิดจะไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อน 3. สัมมาวาจา คือ การพูดชอบ ได้แก่ การพูดที่ถูกต้อง โดยเว้นจากการพูดที่ไม่ดี 4 ประการ คือ การพูดโกหก การพูดคำหยาบ การพูดส่อเสียด และการพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ และการพูด 4 ประการ คือ การพูดแต่สิ่งที่จริง การพูดไพเราะอ่อนหวาน การพูดก่อให้เกิดความสามัคคี และการพูดแต่เรื่องที่มีประโยชน์ 4. สัมมากัมมันตะ คือการทำงานชอบ ได้แก่ การทำงานที่ถูกต้องดีงามอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเว้นจากการประพฤติชั่วทางกาย 3 ประการ คือ การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ และการประพฤติผิดในกาม 5. สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ ได้แก่ การประกอบอาชีพในทางที่สุจริต ไม่ผิดกฎหมายและศีลธรรม เช่น ไม่หลอกลวงเขากิน ไม่ค้าประเวณี ไม่ค้ายาเสพติด 6. สัมมาวายามะ คือความเพียรพยายามชอบ ได้แก่ ความเพียรพยายามในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง เช่น ความเพียรพยายามระวังตนไม่ให้ทำความชั่ว ความเพียรพยายามละความชั่วที่เกิดขึ้นในตน ความเพียรพยายามทำความดี และรักษาความดีในตนให้คงอยู่ตลอดไป 7. สัมมาสติ คือความระลึกชอบ ได้แก่การตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งทั้งหลายให้เห็นตามความเป็นจริง เช่น การพิจารณาร่างกาย จิต และความรู้สึกของตน ให้เห็นตามสภาพที่เป็นจริง 8. สัมมาสมาธิ คือความตั้งใจมั่นชอบ ได้แก่ การตั้งจิตแน่วแน่อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยชอบ มรรคมีองค์ 8 ถือเป็นข้อปฏิบัติทางสายกลางที่ไม่เคร่งจนเกินไป และไม่ย่อหย่อนจนเกินไป ซึ่งเราเรียกกันทั่วๆไปว่า มัชฌิมาปฏิปทา เป็นข้อปฏิบัติที่สามารถทำให้ผู้ปฏิบัติถึงความหมดทุกข์หรือหมดปัญหาได้อย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและขอบคุณผู้ติดตามขอขอบคุณค่ะ